อนาถบิณฑิกเศรษฐีมอบภารกิจของตนให้แก่ลูกหลาน ตามปกติทุกๆวันภิกษุทั้งหมดผู้อยู่ในกรุงสาวัตถีจะมารับนิมนต์เพื่อฉันภัตตาหารในบ้านของอนาถบิณฑิกเศรษฐี และในบ้านของนางวิสาขา ดังนั้นบุคคลอื่นๆผู้ประสงค์จะถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์ ก็ต้องมาขอโอกาสแก่ท่านทั้งสองนี้ เมื่อนิมนต์พระได้แล้วก็ต้องเชิญทั้งสองนี้ไปเป็นประธานที่ปรึกษาด้วย ทั้งนี้ก็เพราะท่านทั้งสองทราบดีว่าควรประกอบควรปรุงอาหารอย่างไรให้ต้องกับอัธยาศัยและพระวินัยของพระ ควรจัดสถานที่อย่างไรจึงเหมาะสม นอกจากนี้ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของบ้านเรือนที่จัดงานอีกด้วย ดังนั้นท่านทั้งสองจึงไม่ค่อยมีเวลาอยู่ปฏิบัติเลี้ยงดูพระภิกษุ ที่นิมนต์มาฉันที่บ้านของตน นางวิสาขาจึงได้มอบหมายภารกิจหน้าที่นี้ให้แก่หลานสาว ส่วนอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้มอบให้แก่ลูกสาวคนโตชื่อว่ามหาสุภัททา นางได้ทำหน้าที่นี้อยู่ระยะหนึ่ง ได้ฟังธรรมจากพระคุณเจ้าแล้วได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ต่อมาได้แต่งงานแล้วก็ติดตามไปอยู่ในสกุลของสามี จากนั้นอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ได้มอบหมายให้ลูกสาวคนที่สองชื่อว่าจุลสุภัททา นางก็ได้ทำหน้าที่แทนบิดาด้วยดีมาโดยตลอด และก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันเช่นกัน ต่อจากนั้นไม่นานนางก็ได้แยกย้ายไปอยู่กับครอบครัวของสกุลสามี อนาถบิณฑิกเศรษฐีจึงได้มอบหน้าที่นี้ให้แก่ลูกสาวคนเล็ก ชื่อว่าสุมนาเทวีกระทำแทนสืบต่อมา สุมนาเทวีทำหน้าที่ด้วยความขยันเข้มแข็ง งานสำเร็จลงด้วยความเรียบร้อยทุกวันทั้งๆที่นางอายุยังน้อย จากการที่นางได้ทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ และได้ฟังธรรมเป็นประจำ นางก็ได้บรรลุเป็นพระสกทาคามี แต่ต่อมานางได้ล้มป่วยลงมีอาการหนักใคร่อยากจะพบบิดา จึงให้คนไปเชิญบิดามา ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีพอได้ทราบว่าลูกสาวป่วยหนักก็รีบมาเยี่ยมโดยเร็วพลัน พอมาถึงได้ถามลูกสาวว่า แม่สุมนาเจ้าเป็นอะไร ลูกสาวตอบว่า อะไรเล่าน้องชาย อนาถบิณฑิกเศรษฐีกล่าวว่าเจ้าเผลอหรือแม่สุมนา ลูกสาวตอบว่าไม่เผลอหรอกน้องชาย อนาถบิณฑิกะเศรษฐีกล่าวถามว่าแม่สุมนาถ้าอย่างนั้นเจ้ากลัวหรือ ลูกสาวตอบกลับไปว่าไม่กลัวหรอกน้องชาย นางสุมนาเทวีพูดโต้ตอบกับบิดาได้เพียงเท่านั้นก็ถึงแก่กรรม อนาถบิณฑิกะเศรษฐีแม้จะเป็นพระโสดาบันแล้วก็ไม่อาจจะกลั้นความเศร้าโศกเสียใจ ในเพราะการจากไปของธิดาได้ เมื่อเสร็จงานศพและได้ร้องไห้น้ำตานองหน้าไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา พระองค์ได้ตรัสปลอบว่า ดูก่อนอนาถบิณฑิกะ ก็ความตายเป็นสิ่งเที่ยงแท้ของสรรพสัตว์มิใช่หรือ เหตุไฉนท่านจึงร้องไห้อย่างนี้ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อนั้นข้าพระองค์ทราบดีแต่นางสุมนาเทวีธิดาของข้าพระองค์เมื่อใกล้เวลาจวนจะตาย นางไม่สามารถคุมสติได้เลย นางบ่นเพ้อจนกระทั่งตาย ข้าพระองค์โทมนัสร้องไห้เพราะเหตุนี้พระเจ้าข้า พร้อมทั้งได้กราบทูลถ้อยคำที่นางสุมนาเทวีเรียนตนเองว่าน้องชายถวายให้พระพุทธองค์รับทราบด้วย พระผู้มีพระภาคเจ้าได้สดับแล้วก็ตรัสว่า ดูก่อนมหาเศรษฐี บุตรของท่าน มิได้เพ้อหลงสติอย่างที่ท่านเข้าใจ แต่ที่นางเรียกท่านว่าน้องชายนั้นก็เพราะท่านเป็นน้องของนางจริงๆ นางเป็นใหญ่กว่าท่านโดยมรรค และผล เพราะท่านเป็นเพียงพระโสดาบัน แต่ธิดาของท่านเป็นพระสกทาคามี เป็นอริยบุคคลสูงกว่าท่าน และบัดนี้นางได้ไปเกิดเสวยสุขอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตแล้ว นี่แหละคฤหบดี ธรรมดาบุคคลไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิตก็ตาม ถ้าอยู่ด้วยความไม่ประมาทประพฤติดีปฏิบัติชอบก็ย่อมเสวยสุขเพลินทั้งในโลกนี้และโลกหน้า อนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ฟังพระพุทธดำรัสแล้วหายจากความเศร้าโศกเสียใจ กลับได้รับความปีติเอิบอิ่มใจขึ้นมาแทน เมื่อควรแก่เวลาแล้วก็กราบทูลลากลับสู่เคหสถานของตน เพราะความที่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นผู้มีศรัทธามั่นคง ไม่หวั่นไหวฝักใฝ่ในการทำบุญให้ทาน ไม่มีผู้ใดจะเปรียบเทียบได้พระพุทธองค์ทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตตะคะ เป็นผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งหลายในฝ่ายผู้เป็นทายก